안녕하세요 우리는 SEONSU NAMJA입니다 วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทัวร์คาเฟ่วันเกิดของ NENE จากวง BonBon Girl
来坐上后座。Me and my girls, girls around the world, world.
บรรยากาศจะเป็นยังไงอะ ไปดูกันเลยครับ
หนีห่าวสวัสดีครับ เราอยู่ที่หน้าร้านเมาส์แฟนคาเฟ่นะครับ เป็นงาน Happy Birthday NENE ครับผม ซึ่งผมลงทะเบียนเข้ามา ร้านนี้เป็นร้านที่ขนาดเล็กนะ เราจะเก็บบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่จะเป็นรูปของ NENE นะครับ ใส่ในกรอบรูปสวยงามมากๆ บริเวณติดม่านติดหน้าต่างนะครับ จะมีรูปโพลารอยด์ครับผมของ NENE รูปนี้แอบเป็น pop-up ด้วยนะ จะมีทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับ เราขออนุญาตถ่ายบรรยากาศโดยรวมของงานงานนี้ก่อนนะครับ ถ่ายมุมสูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกดูทีละมุมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโคมไฟนะครับ fan art เขียนว่า NENE นะครับ มีรูปเซลฟี่ของ NENE นะครับ รูปตอนอยู่ในห้องอัดถ่ายชุดไทย หรือว่าจะเป็นกีฬาสีที่ประเทศจีน รูปในลุคสนามบินก็มีนะครับ พร้อมกับสตรอเบอรี่ครับ สีแดงและก็สีชมพูนายซินนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อของงานงานนี้นะครับ NENEVaderdreams ครับผม แฟนคาเฟ่ด้วย ซึ่งเมื่อกี้ตรงนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ HBD นะครับ NENE นะครับ หรือว่า ZhengNaixin นะครับผม ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น Give Away ของงานงานนี้นะ ถือว่าเยอะมากๆ ตรงนี้จะเป็นชื่องานนะครับ วางอยู่หน้าทีวี นี่แล้วก็มี standee อะคริลิกของ NENE ด้วย ซ้ายมือจะเป็นปฏิทินนะครับ ซึ่งทาง staff บอกว่าเป็นของบ้าน NENE เองเลยทำเองด้วย เมื่อกี้ก็มีรูปพร้อมลายเซ็นด้วยนะทุกคน กด pause หรือว่ากดกรอกลับไปดูได้ นี่จะเป็น give away นะครับ ซึ่งสามารถหยิบได้ทั้งหมดเลยครับ และก็หยิบไม่จำกัดเป็น give away ที่น่ารักมากๆครับผม เค้กของงานงานนี้ Happy Nene's Day ครับผม ต่อไปเนี่ยจะเป็น ตู้สตรอเบอรี่นะครับ แต่งกับแสงไฟถือว่าสวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ขายน้ำครับ แล้วก็ โปสเตอร์แดช ถัดมาเป็นบริเวณขวามือมองจากหน้าร้านนะครับ รูปแมวแลบลิ้นเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของร้านม้าวนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นเมนูเครื่องดื่มของหวาน ขวามือเนี่ยเป็น fan art ของงานงานนี้ ซึ่งเป็นของแจกเราสามารถหยิบได้ด้วย NENE ในลุคชุดดำครับ NENE เวเดอร์ NENE ที่เป็นพื้นหลังก้อนเมฆคิ้วๆ NENE Weather Dreams เป็นรูปหัวใจนะครับกับรูปการ์ตูนด้านล่างสุดจะเป็น NENE นะครับกับสตรอเบอรี่ครับผม ถัดมาบริเวณกำแพงนะครับเขาจะนำรูปเนี่ยมาเรียงเป็นรูปหัวใจครับผม ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็น NENE กับลุคบน stage นะครับทุกคน หรือจะเป็นช่วงที่ NENE เนี่ยแข่งขันรายการ Survival ที่จีนนะครับ รายการ Produce Camp 2020 ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลุคจากงานกีฬาสีนะครับ ตอน NENE เนี่ยยิงธนู ก็มีลุคบน stage นะครับ ตอนโปรโมท นี่ก็จะเป็นมุมเผลอๆนะครับทุกคน เรียกว่าติดกิฟต์น่ารักมากๆ ซูมไปดูอีกข้างหนึ่งกันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นมุมข้าง รูปที่ถูกถ่ายโดยบ้าน fansite นะครับ แล้วก็ลุคสนามบินก็มีลุคบน stage ซะส่วนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นหมอนแมวนะครับ ซึ่งนุ่มมากๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นหมอนของ NENE นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆครับ มันน่ารักจริงๆครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นตุ๊กตานะครับผม ซึ่งเรียกว่ามีผู้ที่มาคาเฟ่เนี่ยเป็นผู้ใจดีนะครับ ให้ทุกๆคนเนี่ยมาถ่ายรูปกันได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ นมกับสตรอเบอรี่ แล้วก็คำอวยพรเล็กๆน้อยๆ หนีห่าวครับ เอ๊ะ เราพบกับโปสเตอร์ของงานเลย ใช่ครับ ตอนนี้ผมมาต่อที่สยามนะครับผม เป็นมินิแกลเลอรี่นะครับของ NENE เห็นไหมมีรูปมากมายเลย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ร้าน Once Cafe สยามชั้น 2 นะ นี่ก็จะเป็นรูปของ NENE เนี่ยตอนทำกิจกรรมที่ประเทศจีนนะครับ ตั้งแต่รายการ Produce Camp 2020 ด้านล่างเนี่ยจะเป็นนิตยสาร ตรงกลางรูปขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็น NENE ชู 2 นิ้วนะครับ ในลุคของเจ้าหญิงนะครับ ก็จะมีลุคตอนที่ทำกิจกรรมกับ BonBon Girls นี่นะครับ จะเป็นลุคแบบว่าลุคเผลอๆนะ ลุคที่ถูกถ่ายโดย fansite ซะส่วนใหญ่ ถัดมานะครับ X Stand ของงานนี้ Happy Nene Birthday นะครับ ซึ่งแกลเลอรี่เนี้ยพื้นหลังจะเป็นสีชมพูพาสเทลเลยนะครับทุกคน ด้านหลังเนี่ยแอบมีสตรอเบอรี่ด้วย Nene My Princess นะครับ แท็กของงานนี้ นี่จะเป็นภาพรวมนะครับของบริเวณแกลเลอรี่ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า เริ่มต้นที่ standee นะครับ จะเป็น NENE ในลุคผม twintail แล้วก็ชุดเนี่ยจะเป็นชุดที่เรียกว่าชุดราตรีนะ ชุดทางการนิดนึงนะครับ ลูกโป่งสีเงิน HBD สีชมพูเขียนว่า NENE นะครับ นี่จะเป็นลุคที่ถ่ายริมชายหาดริมทะเล เป็นรูป Official ตรงนี้จะเป็นบริเวณขวามือนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ จากทางจีน ถัดมาเนี่ยจะเป็น standee ตัวเล็กๆนะครับ เรียกว่าน่ารักมากๆจริงๆลุคนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น X stand X stand หนึ่งนะครับ Happy Nene's Day นะครับ ลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่ถ่ายกับดอกไม้กับลุคผมหน้าม้า บริเวณกำแพงนี้ครับ ก็จะเป็นลุคบน stage ของ NENE นะครับ ซึ่งเขาเลือกรูปใหญ่มาเนี่ยก็เป็นลุคบน stage ล่าสุดเลยนะครับ ลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็น Give Away ที่สามารถหยิบได้เลยนะครับทุกคน ต่อมาผมจะรีวิว Giveaway ของทั้งสองงานนะครับ เริ่มต้นกันที่ถุงกระดาษเลยครับ สวยมากๆ ถุงกระดาษเนี่ยเป็นเพียงออเดิร์ฟครับ นี่คือ Giveaway ทั้งหมดที่ผมได้รับมานะครับ staff เนี่ยใจดีมากๆ เริ่มต้นที่สติ๊กเกอร์ Merry Christmas cup sleeve ทั้งหมด 3 ลาย มินิสโลแกนนะครับ ชื่อจีนของ NENE นะครับ ZhengNaixin นะครับ รูปของ NENE มีทั้ง fan-made และก็รูปทางการ fan art ก็มีนะ ตรงนี้จะเป็นสโลแกนนะครับที่ได้จากงาน NENEVader นะครับ มีทั้งหมด 3 ลาย ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของสโลแกนนะครับ ตรงนี้จะเป็นอินโฟกราฟิกของ NENE นะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของ NENE ด้วยนะทุกคน พัดใสครับทั้งหมด 2 ลายนะครับ ลงมาด้านล่างเนี่ยผมเนี่ยได้ขูดการ์ดขูดออกมานะครับ ซึ่งจะเป็นตามตรงกลางนี้เลย มีสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็รูปขนาดเล็ก photocard อีกมากมายเลยครับทุกคน ขอบคุณนะครับ ตรงนี้จะเป็นซอง giveaway เปิดออกมาเนี่ย ผมจะได้เข็มกลัดแล้วครับ แล้วก็เป็นรูป NENE หูแมวจิ้มแก้ม ตรงนี้นะครับ เปิดโปสเตอร์ออกมาจากงานเนี่ย จะเป็น NENE นะครับ กับนิตยสาร Dash China ครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศคาเฟ่วันเกิดของ NENE นะครับ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางซอนซูด้วยนะครับ 우리는 SEONSU NAMJA입니다. 안녕.